เช้าวันรุ่งขึ้นการเตรียมพร้อมที่จะจัดการของเสวียนวู่โพ่ในที่สุดก็ได้ออกเดินทาง เพื่อแสดงความเป็นธรรมการพิพาทของเกาะจีนซานจะถูกกำหนดเป็นพื้นที่ล่าสัตว์ในหนูเจียงที่เป็นเขตพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างสกุลจินและสกุลถัง ที่นี่คือพื้นที่ล่าสัตว์ที่มีชื่อเสียงอย่างมาก อีกอย่างที่นี่ก็คือที่ตั้งค่ายทหารขนาดใหญ่ด้วย ไอ้ยานายอำเภอโจหาวก็มาด้วยหรือเนี่ย เจ้าเมืองสีตั๋วท่านก็คงไม่คิดอยากจะพลาดการแสดงครั้งใหญ่นี่ใช่ไหม เสวียนมู่พ่อสกุลจีนจะรอดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับศึกครั้งนี้แล้วล่ะ ต้องเดาอีกเหรอพวกเขาต้องพ่ายแพ้อยู่แล้ว สกุลจีนน่ะยังไงก็ถึงจุดสิ้นสุดอยู่ดี แล้วเช่นนี้สกุลจีนจะต่อกรยังไง มีตัวแต้มต่อเพื่อเอาตัวรอดได้หรือเปล่าล่ะ การตัดสินชะตาชีวิตของเรือนขุนนางเสวียนวู่โพ่ขึ้นอยู่กับ3การแข่ง และจะถูกเริ่มต้นขึ้นที่นี่ ขุนนางเสวียนวู่โพ่ออกมาแล้วแฮะป่าประโยชน์น่ายังไงก็ต้องกลายเป็นจีนไหโพ่อยู่ดี ขุนนางเสวียนวู่คงไม่ง่ายเลยสินะ ที่ต้องถูกทุกคนทรมานกันแบบนี้ ไอ้ยาจีนไหโพ่น่าจะรุ่งเรืองอีกครั้งแน่ๆ100 ปีทะเลตะวันออกตะวันตกในปีนั้นจีนไหโพ่ดันทำให้ตระกูลจีนที่รุ่งเรืองมาเจอกับสภาพแบบนี้ได้ยังไงกันนะ จีนไหโพ่ยามนั้นก็แค่ลูกสุนัขตัวหนึ่งเท่านั้นเอง มาแล้วผู้ตัดสินกำลังเข้ามาแล้ว ว้าวนี่มันตัวตนที่น่าประทับใจชัดๆเลย ข้อพิพาทเกาะจินซานผู้ว่าจูหลงไม่อาจเป็นผู้ตัดสินได้ทั้งหมด องค์ชายสี่หนิงเจิงก็ได้รับประสงค์ฝ่าบาทเท่านั้นและไม่อาจตัดสินได้ การที่จะเป็นผู้ตัดสินจำเป็นต้องมีคุณสมบัติครบ3ประการ 1. บารมีสูง คุณธรรมสูง สถานะสูงส่ง และผู้จะตัดสินคดีเกาะจินซานก็คือ เสื้อแดงลุงกษัตริย์อ่องแห่งแคว้นเย่หนิงฉี เสื้อเขียวอดีตรัชทายาทอดีตเจ้ากรมขุนนางคนแรกของแคว้นเย่ซั่วเสวียน เสื้อม่วงยักษ์ใหญ่คนแรกของกองทัพแคว้นเย่อ๋องปรมาจารย์วรยุทธ์สูงส่งเปี้ยนเสียว เสวียนวู่จินไห่ครั้งนี้พวกเราเหล่าราชาทั้งสามมาเพื่อตัดสินข้อพิพาทของเกาะจินซานอย่างเป็นธรรมพวกเจ้าเห็นชอบหรือไม่ ข้าเกรงว่าคงไม่มีผู้ใดเหมาะสมกับท่านทั้งสามแล้วนับเป็นบุญคุณยิ่งนัก เห็นด้วยขอรับ พวกเราสามคนรวมกันอายุก็น่าจะเกิน200ได้ เจ้ากรมเหวยก็มีอำนาจข้ากับนายท่านซั่วเสวียนก็เกษียณทางด้านการเมืองมานานหลายปีแล้วมักอยู่บ้านเป็นประจำแต่เนื่องจากกษัตริย์ได้พวกเรามาพวกเราก็ต้องมา พวกเราอายุก็มากห่างจากความตายไม่ไกลนักไม่ว่าอะไรก็ล้วนเห็นหมดแล้วสิ่งใดที่ยังสนใจอยู่ก็คงเป็นชื่อเสียงและไม่คิดอยากจะให้ลูกหลานต่างต้องอับอายขายขี้หน้าดังนั้นครั้งนี้ข้าจะตัดสินใจให้เป็นธรรมมากที่สุด น้อมรับประสงค์ขอรับ ทั้งสามคนต่างก็เป็นที่เคารพอย่างสูงพวกเขาคงไม่มีทางเล่นตุกติกในการแข่งแน่การที่ราชาส่งพวกเขามาที่นี่อาจจะคิดว่าพวกเราแพ้เลยไม่ได้หมายจะเล่ห์เหลี่ยมใดๆสินะ ข้าเชื่อใจนายท่านทั้งสามว่าจะตัดสินอย่างเป็นธรรมแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการประลองยุทธการรบทหารดาบไม่มีดวงตาจะมีการสูญเสียอย่างเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วเราจะทำไม่ให้เกิดข้อโต้แย้งของสองฝ่ายดังนั้นจงลงนามบันทึกรับรองเป็นตายซะ ขุนนางเสวียนบู่และขุนนางจินไห่โพ่ได้ต่อสู้กันหลายครั้งมีคนบาดเจ็บล้มตายกันนับไม่ถ้วนการต่อสู้ข้อพิพาทของเกาะจินซานจะเต็มไปด้วยโลหิตไม่เพียงแต่ทหารเข้ารบบาดเจ็บกันหนักหน่วงแม้แต่ผู้สืบทอดทั้งสองคนก็อาจจะบาดเจ็บและตายได้ทันที ขุนนางเสวียนบู่สืบทอดมา2ชั่วโคตรตัดสินเป็นตายจินไห่โพ่เองก็ตายไปแล้วกว่า3ชั่วโคตรเช่นกัน นับตั้งแต่นั้นมาสกุลถังก็ยังจะเรียนรู้พฤติกรรมและคัดเลือกบุคคลที่พิเศษด้านวรยุทธ์เข้าตระกูลแต่ก็ยังหาผู้สืบทอดที่เหมาะสมแทบไม่ได้ จนกระทั่งหวังเหยียนคนบ้าวรยุทธ์ได้ปรากฏตัวขึ้นมา เดิมทีการมีอยู่ของเขาก็เพื่อข้อพิพาทของเกาะจินซาน แต่ตอนนี้วรยุทธ์ของเขาถึงจุดสูงสุดและเป็นผู้สืบทอดรุ่นต่อไปทั้งยังสืบทอดราชากระบี่นั้นให้เจ้าปรมาจารย์คนแรกของแคว้นเย่อีกข้อพิพาทเกาะจินซานเดิมทีแล้วแทบไม่ได้อยู่ในสายตาของเขาเลยด้วยซ้ำนี่คือบทกวีซึ่งเขียนโดยท่านกษัตริย์นอกจากกษัตริย์แล้วไม่มีผู้ใดรู้ถึงจุดประสงค์ของมันเสวียนวู่จินไห่พวกเจ้าสองคนจงก้าวเข้ามาข้างหน้าเพื่อวางตาประทับลงที่นี่เถอะ ไม่มีอะไรผิดพลาดใช่ไหม ไม่มีปัญหาขอรับ ต่อไปกล่องนี้จะถูกข้าเก็บไว้นายท่านซั่วเสวียท่านเจ้ากรมทั้งสามจะช่วยดูแลสิ่งนี้ให้หากท่านแข่งอักษรยุทธจบเราจะเปิดกันอีกรอบ รับทราบ เจ้าขยะจินมู่ชงนั่นจะคู่ควรกับของระดับสูงได้ยังไงกันล่ะ ทางหยุนลูกข้าแค่หลับตาก็ชนะเจ้าขยะนั่นได้แล้วคำถามอะไรพวกนี้ล้วนไม่สำคัญแทบทั้งนั้น นี่คือหัวข้อที่กษัตริย์เขียนมาอย่างนั้นเหรอหนึ่งทฤษฎีหนึ่งบทกวี เจ้ากษัตริย์นี้หลายกาจนักข้าพยายามให้จินมู่ชงทำงานหนักหน่วงคำถามมากมายเพียงใดก็ไม่เข้าเป้าเลย แต่ไม่เป็นไรมีพี่เขยของเจ้าอยู่ข้าจะช่วยเจ้าลอกบทกวีพวกนั้นให้เองหลังจากนั้นบทกวีที่ใดก็ต้องตกตะลึงศึกครั้งนี้ข้าจะช่วยให้เจ้าเอาชนะถังหยุนและกลายเป็นที่พูดถึงทั่วโลกให้เอง เวลารีบเร่งเจ้าต้องขัดลอกทั้งคืนแน่นอนฮัดจิ้ว ทำไมข้ามีลางสังหรณ์แย่ๆอีกแล้ว ในเมื่อทุกอย่างไม่มีปัญหาพวกเจ้าจงเตรียมพร้อมกันซะ1 ชั่วโมงจะเปิดการต่อสู้ครั้งหนึ่งขอให้ทั้งสองฝ่ายเตรียมตัวให้ดีๆ1 ชั่วโมงก่อนการต่อสู้ทางด้านจินไห่โพ่ มียุงเหรอ ยามนี้ใกล้สิ้นสุดฤดูใบไม้ร่วง ยังมีพวกแมลงบินไปบินมาอยู่สินะ เห็นทีข้าต้องศึกษารอบๆหน่อยแล้วจะได้มีอะไรเข้าใจบ้างด้วย การแข่งสำคัญเช่นนี้เจ้ายังให้ความสนใจกับยุงอีกเหรอ ช่างเถอะยังไงจินมู่หลานก็เอาชนะเขาไม่ได้อยู่แล้วนี่นะ เหยียนเหอเจ้าจำไว้นะ ต้องเฉียดข้าจินมู่หลานแต่อย่าเพิ่งฆ่ารู้หรือเปล่า ได้ไม่ฆ่า เมื่อใดที่จัดการวรยุทธ์ของนางได้นางก็เป็นได้แค่วัตถุที่จัดการได้ง่าย หากเจ้าสนใจในตัวนางก็จัดไปอย่าให้เสีย เมื่อใดกำจัดวรยุทธ์นางได้แล้ว ก็อย่าทำลายผิวของนางเด็ดขาดล่ะแค่ทำให้บาดเจ็บหลายหยาดแผล เพราะตัวนางยังมีที่น่าสนใจอยู่เยอะนัก ทำเส้นผมขาดถือเป็นบาดแผลใหญ่ได้ใช่ไหม ได้ หนึ่งลมหายใจสามารถบินได้นับ 2,000 ครั้ง ยุงนี่มันไร้กาจจริงๆ ถึงเวลาแล้วขอรับคุณชายถังเหยียนเชิญเข้าสนามได้ ณห้องโถงลานล่าของหนูเจียง พื้นที่นั่งของเสวียนวู่โพ่เสื้อเขียวมาในฐานะว่าที่อดีตเคยสกุลจิน และใกล้ชิดกับตระกูลจินย่าสูเจี้ยนถิง ที่นั่งของเรือนจินไหโพ่แสดงให้เห็นว่าตัวเองไม่ได้ต่อต้านข้อตกลงใหม่ของคุณนางที่เชื่อฟังราชา ที่นั่งตรงกลางเป็นกลาง ศึกครั้งนี้แทบไม่ต้องระแวงว่าจินมู่หลานจะบรรลุลับกระบี่ถังเหยียนได้เลยด้วยซ้ำผลสุดท้ายยังไงก็คือการสังหารอยู่ดี วิชากระบี่ดาวตกนี่ยากจะจัดการได้จริงๆนะ ชายหญิงสุนัขฮ่าฮ่าให้ข้าดูหน่อยเถอะว่าเสินหลางจะทำยังไงได้บ้าง อย่าว่าถึงเรือนขุนนางเลย อนาคตของมู่หลานจะต้องมาจบแบบนี้น่าเสียดายจริงๆ ทางสกุลจินจะปล่อยให้หญิงงามต้องเจอแบบนี้หรือเปล่าน่าเสียดายมาก เฮ้อถ้าถึงเวลานั้นต้องสูญเสียคุณนางเสวียนมู่จะทำยังไงเนาะ คุณหนู skill ช่างอาจหาญกล้ามากจริงๆ สวยขนาดนี้น่าเสียดายจังนางกำลังจะพ่ายแพ้แล้วล่ะ อ้อสายตาจับจ้องที่จินมู่หลานแล้ว มู่หลานทำให้คนพวกนั้นได้เห็นถึงพลังของเจ้าเถอะ